สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Meawpim นะคะ ตอนนี้นะคะเหมียวก็มีคิ้วมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะมาใช้ Liquid Highlighter ของเมลินดานะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเบอร์ 03 นะคะ Golden Apricot นะคะ ตัวนี้เนี่ยสีสวยนะคะ เกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนคือแบบเพิ่มความ glow ให้หน้าเราโดยที่แบบว่าเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ แถมราคาเนี่ยก็ยังดีมากๆด้วยค่ะ ลงรองพื้นกันค่ะ วันนี้เหมียวจะลองใช้ของเจ้านางนะคะ เบอร์ 2 และเบอร์ 3 นะคะ เดี๋ยวมาลองเบอร์ 2 กันก่อนนะคะ ว่าจะเข้ากับสีผิวเราไหมนะคะ พอแตะลงไปแล้วนะคะ ทุกคนคือแบบไม่ได้เลยนะคะ สว่างมากเหมียวก็เลยลองใช้เป็นเบอร์ 3 นะคะ เบอร์ 3 ก็ยังขาวอยู่นะคะ ทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เนื้อรองพื้นของเขาเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนคือแบบ smooth นะคะ แล้วก็ให้ความปกปิดที่ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ แล้วก็ไม่หนักหน้าด้วยนะคะ ทุกคนเหมียวใช้มือนะคะ เกลี่ยเกลี่ยไปทั่วใบหน้าเลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าใช้มือแล้วรองพื้นเขาเข้ากับหน้าเรามากๆเลยนะคะ อันนี้คือข้างที่ทาและข้างที่ยังไม่ทานะคะ จะเห็นว่าข้างที่ทาแล้วเนี่ยปกปิดค่อนข้างโอเคเลยนะคะ อันนี้เหมียวทาทั้งสองข้างแล้วนะคะ รู้สึกว่าแบบให้ความเป็นผิวดีมากๆเลยนะคะ เหมียวจะใช้พัฟ cushion นะคะของ 4U2 นะคะ อันนี้นี่คือแบบนุ่มเด้งดึงมากนะคะ ทุกคน ขนาดของเขาเนี่ยคือพอดีกับมือของเรามากๆเลยนะคะ เหมียวจะใช้ setting spray นะคะ ฉีดให้น้องเขาแบบชุ่มชื้นนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมากด tap บนหน้าของเรานะคะ ฟองน้ำของเขาเนี่ย smooth มากเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ไม่กินรองพื้นด้วยค่ะ คอนซีลเลอร์นะคะเหมียวจะใช้เป็นของ Maybelline Fit Me นะคะ เบอร์ 25 นะคะเหมียวก็จะ tap ๆลงไปบริเวณใต้ตาแบบปกตินะคะ จากนั้นนะคะเหมียวก็จะใช้ฟองน้ำนะคะ ที่ชุบน้ำมาแล้วเนี่ยกดๆแล้วก็เกลี่ยๆนะคะเหมียวจะใช้คอนซีลเลอร์นะคะ แต่บริเวณคางหน้าผากแล้วก็จมูกนะคะ เพื่อเพิ่มมิตินะคะ แล้วก็จะเกลี่ยๆนะคะ ต่อไปนะคะเมย์จะใช้ลิป Mini Matte Lipstick นะคะของ KT Cosmetics นะคะเบอร์ 17 เพื่อที่จะมาลงเป็นแบบ cream blush นะคะเหมียวจะ tap ขึ้นมาตรงบริเวณเปลือกตาด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าเราต้องการให้หน้าเราเนี่ยดูมีความแบบชมพูมากๆนะคะ ต้องรีบๆเกลี่ยนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าเนื่องจากเขาเป็นลิป matte เนี่ยเขาแห้งไวมากนะคะเหมียวจะเซตทุกอย่างนะคะด้วยแป้งฝุ่นศรีจันทร์นะคะ ก็จะเซตบริเวณแบบใต้ตาแล้วก็หน้าผากนะคะ ใต้คางด้วยนะคะสำหรับสรรพคุณเนี่ยไม่ต้องพูดเยอะเลยนะคะเหมียวจะใช้เทปนะคะ แปะบริเวณใต้ดวงตานะคะ เพื่อที่จะแบบว่าแต่งตาเนี่ยอยากให้แบบเฉียงๆเหมียวจะใช้อายแชโดว์นะคะของ Charmiss Glowlogram นะคะเบอร์ 01 Sweet Moment นะคะเหมียวก็จะเริ่มจากการคัดเบ้าก่อนนะคะ ก็จะใช้สีตามในวิดีโอเลยนะคะ ทุกคนมาคัดเบ้าตาทั้งสองข้างนะคะ ก็จะแบบว่าทาขึ้นไปแบบ ให้มันเกินเกินเปลือกตานิดนึงนะคะ บริเวณเบ้าตาด้านหน้าด้วยนะคะ เพื่อความคมชัดต่อไปนะคะเหมียวจะใช้สีที่เป็นเนื้อโมจิของเขานะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีม่วงนิดนึงนะคะเหมียวก็จะทาลงไปแบบไม่เยอะนะคะทุกคน เราแค่ต้องการความเป็นประกายนิดหน่อยนะคะ ต่อไปนะคะเหมียวใช้สีเข้มจาก palette อื่นนะคะ บริเวณหางตานะคะ เพื่อที่จะแบบ สร้างคล้ายๆกับ liner นะคะ ด้วยความที่เราไม่ต้องการกรีดอายไลเนอร์แบบเข้มๆนะคะแล้วก็จะแรเงาแบบนี้นะคะเหมียวจะทาบริเวณโคนขนตาล่างด้วยนะคะ เพื่อความคมชัดค่ะทุกคน ต่อไปนะคะเหมียวจะใช้สี shimmer นะคะ ที่เป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ ทาให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ สีของเขาเนี่ยคือวิ้งสวยมากเลยนะคะ ทุกคนติดทนในระดับหนึ่งนะคะ แล้วเหมียวก็จะแบบ tap ขึ้นไปแบบเกือบถึงคิ้วเลยนะคะ ต่อไปนะคะเหมียวจะใช้เมจิกเขียนคิ้วของ Browit นะคะ สีน้ำตาลเข้มๆนะคะเหมียวก็จะมาเขียนตรง waterline นะคะ ซึ่งเราต้องการให้แบบดวงตาของเราเนี่ยคมชัดนะคะ พอลอกเทปออกก็จะได้ shape แบบนี้นะคะ ที่เห็นเป็นคราบเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่ามันเป็นคราบแป้งที่เราลงไปก่อนหน้านี้นะคะ ใช้แปรงปัดเบาๆก็โอเคแล้วค่ะทุกคนเหมียวจะใช้นิ้วมือเกลี่ยนะคะ ให้ดู smooth นะคะ แล้วก็จะใช้สีเข้มเนี่ยเขียน waterline ข้างล่างอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่ายังเข้มไม่พอนะคะ ใช้สี shimmer นะคะ สีเดิมไฮไลท์หัวตา แล้วก็เหมียวจะมาทาบริเวณใต้ตาด้วยนะคะ
หลังๆมานี่ใช้ shimmer ใต้ตาตลอดนะคะ
ติดขนตานะคะเหมียวก็จะใช้ขนตาที่แบบไม่หนามากนะคะ เพื่อความเป็นธรรมชาตินะคะ ต่อไปนะคะเหมียวก็จะมาปัดแก้มนะคะของ Charmiss นะคะ ตัวนี้เบอร์ 01 Lunar Eclipse นะคะ สีนี้นะคะมีความเป็นชมพูที่แบบน่ารักมากนะคะ เป็นชมพูที่แบบไม่ได้ชมพูสว่างจนเกินไปนะคะเหมียวชอบมาก ต่อไปนะคะเหมียวจะใช้ highlight liquid นะคะของเมลินดาอันเดิมนะคะ มาทาทับนะคะ ก็คือไม่เป็นคราบเลยนะคะ ทุกคนคือสามารถแบบทาทับหลังแต่งหน้าได้เลยนะคะ ใช้ลิป KT Cosmetic เบอร์ 17 เมื่อกี้นะคะ มาทาปากนะคะเหมียวก็จะทานิดเดียวนะคะ แล้วก็จะเกลี่ยๆนะคะ เสร็จแล้วเหมียวจะทาทับด้วยลิปซองนามินะคะ ตัวนี้เบอร์ 03 นะคะ ให้ความฉ่ำวาวแบบสวยมากเลยนะคะ ทุกคน ทาเดี่ยวๆนี่คือแบบก็น่าจะสวยมากๆเหมือนกันนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะกับลุคนี้นะคะ แต่งง่ายมากๆนะคะ ทุกคนก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เหมียวก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ